กรรมการชุดต่างๆนะครับ กลไกที่สองเราเรียกว่ากองทุน ดี อี นะครับก็เกิดขึ้นภายใต้พรบ ดี อี กลไกที่สามก็คือ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือเราเรียกว่า ดีป้า นะครับก็เป็น หน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับที่ส่งเสริมสตาร์ทอัพส่งเสริมการพัฒนากำลังคนดิจิทัลนะครับคราวนี้ย้อนกลับไปที่พูดถึงว่า ปัญหาอุปสรรคที่เราเห็นจากการใช้กฎหมายฉบับนี้มานะครับ ข้อที่หนึ่งเลยที่เราเห็นนะครับกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมี ข้อจำกัด ขององค์ประกอบคณะกรรมการ ดี อี หนึ่งนะครับที่เขียนว่า กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการชุดใหญ่ที่ท่านนายกเป็นประธานเนี่ยจะต้อง ไม่มีส่วนได้เสีย นะครับกับ เรื่องที่ทำ นะครับคราวนี้เนี่ย เวลาจะไปเชิญภาคเอกชนมาเป็นกรรมการอย่างเช่นเราเห็นว่า บริษัทโทรคมนาคมใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็อยากจะเชิญเบอร์หนึ่งเบอร์สองมาก็เดี๋ยวไปโดนข้อ คุณสมบัติ ข้อนี้ว่าขัดคุณสมบัติในข้อนี้นะครับก็ เลยไม่ที่ปรากฏที่ผ่านมาก็เลยมักจะเชิญเป็นอาจารย์หรือหน่วยอดีต อดีต อดีตเอกชนที่เกษียณไปแล้วแล้ว